They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอดมาแล้ว คลิปนี้แอดจะพาเพื่อนๆไปส่อง IG น้องลิซ่าด้วยกันเพราะมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดกับความสดใสนี้ เราไปชื่นชมพร้อมๆกันค่ะ เมื่อวานนี้น้องลิซ่าได้มาแชร์ภาพ the first week of 2024 สัปดาห์แรกในปี 2024 โดยเริ่มภาพแรกของปีใหม่ในปารีสฉันกรีดสุดเพราะมันเป็นสถานที่เขาดาวที่ดีที่สุดในปารีสที่ Arc de Triomphe de l'Étoile หรือประตูชัยฝรั่งเศส ซึ่งมุมที่น้องลิซ่าถ่ายคาดว่าน้องถ่ายจากดาดฟ้าโรงภาพยนตร์ Publicis Cinema ณหัวมุมถนนชองเซลิเซ ซึ่งเป็นมุมที่ดีที่สุดที่จะถ่ายรูปกับประตูชัยตอนเขาดาวเลยนะคะ สุดที่รักของพวกเราเริ่มตั้งแต่วินาทีแรกของปี 2024 เลย ลูกดิฉันได้ the best shot นี้มา เรียกได้ว่า very very VIP ไม่ปลื้มยังไงไหว ลูกเรามันปัง ซึ่งนอกจาก Arc de Triomphe de l'Étoile จะเป็น the best shot countdown ที่ดีที่สุดแล้ว ยังเป็นที่มาของชื่อโลโก้ Celine Triomphe ด้วยนะคะ แล้วในรูปนี้ลิซ่าเองก็ถือ mini Besace Triomphe สีดำในมือข้างซ้าย ส่วนในมือข้างขวาก็จับแก้วแชมเปญหันหน้าเอนตัวไปมองดอกไม้ไฟ ถ่ายภาพให้ย้อนแสงกับพลุหลายสี ที่กำลังจุดเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ โอ้ยลิปังที่สุดเลยหนุนลูก และในภาพประตูชัยที่มีคำว่าปารีสกับสัญลักษณ์ของโอลิมปิกทั้งสองข้าง นี่ลิซ่าอยากจะบอกอะไรพวกเราหรือเปล่าคะ แบบว่าโอลิมปิกปีนี้อาจจะเจอน้องลิสที่พิธีเปิดแรงงี้หรือเปล่านะ คริคริและภาพน้องลิซ่ากับพี่เดียนางุยสองสาวชุดดำทำหน้าทำตาน่ารักเชียว พี่เดียแต่งตัวรับกับ winter มาก ส่วนยายน้องของพวกเราก็รับกับ summer เวอร์สองสาวสองสไตล์สาวไทยด้วยกันแต่หัวใจคนละ season ซะงั้น แต่แอดจะบอกว่าชอบชุดยายน้องมาก เสื้อสายเดี่ยวกับกระโปรงจากแบรนด์มิวมิวกระเป๋า Celine นาฬิกา Bulgari ส่วนรองเท้าก็คือจิกสุด สะดุดตาเวอร์ สวยมาก เหมือนถูกผลิตขึ้นมาเพื่อรับกับเท้าคนสวยค่ะของตัวแม่กับ Louis Vuitton Stella Sling Bags ทั้งหมดทั้งมวลแอดชอบใจลุคนี้มาก ลูกทิพย์ของพวกเราโตเป็นสาวแล้วนะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยและพี่เดียนามา reply รูปนี้ใน IG Story พี่คนสวยด้วยกับแคปชั่นที่ว่า หวังว่าหนูจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังใจที่หนูต้องการในปีใหม่นี้นะคะ น้องสาวตัวน้อยของพี่ love you always รักหนูเสมอ พี่เดียนา spoil ออกมาเลยค่ะ พวกเรารอฟังอยู่ค่ะ คริคริ ส่วนภาพนี้ลิซ่าถ่ายกับผลงานของ Reno and Jockey ในผลงานที่ชื่อว่า Race of Life ชีวิตคือการแข่งขัน โดยงานชิ้นนี้อยู่ที่บริเวณ Montmartre Street Art ในปารีสงุยตาลิดน่ารักอีกแล้ว ใส่แว่นใส่หมวก beanie ด้วย และตบท้ายกับอีก 3 ภาพแห่งความ cute pink คือน่ารักไม่ไหว ให้มันเป็นสีชมพู กับเสื้อไหมพรมชมสาววาลิซ่า ชมพูชมใจน่ารักใหญ่กว่าโลกเลยเต้า แต่เอ๊ะที่สะดุดตา นี่มันกระเป๋า Lola Pila Extra Pocket ที่สนนราคาอยู่ที่ 128,000 บาท ซึ่งมันเป็นกระเป๋าใบเดียวใบนั้นกับจีนดิสนีย์แลนด์ฝรั่งเศสเลยค่ะ ที่มีคนจีนเห็นน้องลิซ่ากับเฟรเดริกอะค่ะอะอะอะคริคริคริงงงี้งงงี้อ่ะพอพูดถึงคุณพี่เขา ก็อีกเช่นเคย ความไวของการกดไลค์นี้ คุณพี่เขาไลค์ตั้งแต่ก่อนวินาทีที่ 54 อีกแล้วจ้า ไวเวอร์ประหนึ่งวันลีกดลงรูปปั๊บฮีก็กดไลค์ปุ๊บ ส่วนอีก account ที่มาไลค์แล้วทำเอาพวกเราว้าวุ่นใจกันเลยทีเดียวนั่นก็คือ The Walking Dead Official ก็มาไลค์อีกแล้วค่ะ ซึ่งไม่เพียงแค่ Account Official ของซีรีส์เท่านั้นนะ ยังมีคุณอลิเซียเดบแนมแครีนักแสดงชาวออสเตรเลีย ที่รู้จักจากการรับบทเป็นอลิเซียคลาร์กใน Fear the Walking Dead และผู้บัญชาการเล็กซ่าในตำนานจาก The 100 ชีนางก็เริ่มติดตามลิซ่าบน Instagram แล้วค่ะ คุณฮาริมา Wonders Life and Trauma Coach ที่ถูกกดติดตามโดย The Walking Dead แล้วคุณฮาริมาก็ได้มาติดตาม IG น้องลิซ่าด้วยค่ะ และ Ayomai Organize ที่ถูกกดติดตามโดย The Walking Dead แล้วคุณ Ayomai ก็มากดติดตาม IG น้องลิซ่าและ L Family ด้วยค่ะ เอาละสิ เอาละสิ The Walking Dead ฉีดยาแรงมาก แต่แค่นี้มันจะไปพออะไรล่ะคะ แน่จริงพี่แกล้งทำรูปในกองถ่ายหลุดออกมาเลยค่ะ รับรองได้เป็นข่าวดังปังไปทั่วโลกกวาดกระแสกินเรียบแน่ค่ะ อ่ะ ใดๆก็ตาม นี่คือการเริ่มต้นปีใหม่ของน้องลิซ่าที่พวกเราฟินมาก ชอบมาก ออร่ารังสีความปีทองของชีน้องมันสุดที่ ทางนี้ก็จะบอกน้องว่า อยากใช้ชีวิตมีความสุขแบบไหนก็ทำไปเลยค่ะหนุนโลก เราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เพราะน้องเราก็แค่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา แต่มันดันดูหรูหราในสายตาของใครบางคน จนทำให้ร้อนใจไม่ถูกใจ อันนี้ทางเราก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันเป็นปัญหาของคุณ หนทางแก้ก็คือ จงวางใจไว้กับช่องของพวกเรา ฟังเสียงแจ่นแป้นแลนนี้ ฟังคำอวยฉ่ำน้องลิซ่านี้ แล้วล้างใจของคุณใหม่ ให้มาเข้าด้อมของพวกเรา แล้วคุณจะพบแต่ความสุขความเจริญ อันนี้ลิสไม่ได้กล่าวแต่แอดกล่าวให้แทนค่ะ และขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยคุณพัคยองมิน ได้กล่าวถึงลิซ่าบางส่วนในบทสัมภาษณ์ว่า ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่จะบอกว่าความนิยมของลิซ่านั้นมีสูงมาก โดยเฉพาะในหมู่เยาวชนไทย เธอได้กลายเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของคนไทย โอ้ยเยี่ยม มันใช่มากค่ะ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยค่ะ กับความทรงอิทธิพลของน้องลิซ่านี้ ความ powerful สุดพีคแบบ signature นี้ มีแค่สุดที่รักของเราเท่านั้น ลิซ่า และนี่ก็คือข่าวอัปเดตของน้องลิซ่าที่แอดเอามาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นไหนมาร่วมคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้ แอดขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาเม้นให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ บอกว่าให้แอดรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ทำสไตล์ของตัวเองต่อไป ไม่ต้องท้อไม่ต้องไปเลียนแบบใคร แล้วจะยิ่งใหญ่เหมือนหนูลิสเอง โอ้ยเมนนี้สุดยอดเลย ยิ่งมีคุณยายมาเม้นบอกว่า แอดได้ทำแรงบุญที่ยิ่งใหญ่ที่มาเล่าข่าวสรรเสริญน้องลิซ่าทำเอายายน้ำตาไหล ยายก็เม้นมาซึ้งใจทำแอดน้ำตาซึมเลยเหมือนกันค่ะ โอ้ยแอดคิดไม่ถึงเลยนะว่าจะมีคนมาให้กำลังใจกันมากขนาดนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รักกันเยอะมากขนาดนี้ ขอบคุณที่มองเห็นช่องเล็กๆของพวกเรา แต่มันก็มีนะ บางคนที่กดเข้ามาฟังแล้วเมนบอกว่าขอโทษนะ พยายามฟังแล้วแต่ฟังไม่ได้จริงๆ โถโถ อันนี้แอดก็ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์เข้ามาพยายามฟังอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แต่แอดก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ เอาตรงๆเลยนะ แอดรู้ตัวดีว่าน้ำเสียงของแอดน่ะ ถ้าใครไม่รักก็คือเกลียดเลยอะ แอดรู้ตรงจุดนี้ดีทำให้แอดเข้าใจดีเข้าใจมากๆเลยที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกแบบนี้ แต่สำหรับบางคนที่ตอนแรกบอกว่าไม่ชอบ แต่ฟังไปฟังมากลับกลายเป็นเสพติดซะงั้นโหยอันนี้อ่านแล้วขนลุก เอาสิฉันจะทำให้พวกเธอทนฟังฉัน จนรักฉัน จนชอบฉันให้ได้ ให้มันรู้กันไป จงรักจงหลงจงรักจงหลงจงรักจงหลงโอมเพียง แอดดีใจมากเลยนะคะ ที่ทำให้คนที่ไม่ชอบกลับมาชอบได้ มันเหมือนหนังเลยอะที่ตอนแรกแบบเพื่อนๆทะเลาะกันไม่ชอบขี้หน้ากันแต่ตอนหลังกลายเป็นเพื่อนสนิทกันกอดคอจบแบบ happy ending อย่างเงี้ย แต่จากใจจริงๆของแอดเลยนะคะ แอดไม่มีเจตนาเลยที่จะทำให้เพื่อนรู้สึกไม่ดีกับแอดหรือกับช่องของพวกเรา ประเด็นหลักสำคัญเลยที่แอดต้องการจากใจจริงๆในทุกๆวันเลย คืออยากให้เพื่อนได้ฟังช่องแอดแล้วกลับออกไป มีความสุขมีแต่รอยยิ้ม ยิ้มมุมปากสักนิดก็ยังดี แต่พอเวลาแอดอินกับอะไร แอดก็ไปสุด ข่าวไหนตื่นเต้นดีใจ แอดก็จะกรี๊ดข่าวไหนดราม่าหัวร้อน แอดก็จะเสียงเข้มหนัก ทุกเส้นเสียงนะมันเกิดจากอารมณ์ร่วมกับน้องลิซ่าจริงๆ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ชอบความเป็นธรรมชาติในเส้นเสียงนี้ของแอดด้วยนะคะแม่คลิปนี้พูดซะยาวเลย เอางี้แอดขอกราบขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์มากๆเลยจริงๆ แอดจะพยายามปรับเสียงให้ได้มากที่สุดเท่าที่แอดจะทำได้ โดยไม่ทิ้งความเป็นตัวเองของแอดอย่างแน่นอน แอดสัญญา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักๆมีความสุขมากนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ